สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้ลมวีวีครับ หัวลมออกนะครับ ทางอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี รู้สึกว่าลมหนาวเริ่มแย่ลงมาแล้วครับ ลมวีวี สังเกตเบื้องลมนะครับ ปลายไม้ตีงครับ ทางอำเภอนาตาลหัวลมแหลกออกนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาบ่พลาดครับ เตรียมตัวจวด แต่ว่าลมก็ยังบ่ทันต่อเนื่องปานใดแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เอามีลมเฮาก็บ่พลาดครับ เตรียมตัวจวดก่อนบ้านเขาเลยเฮาเตรียมเชือกก่อนครับเบิ่งครับโอ้ลมดีอีหลีครับ ลมแรกครับ ลมแรก เดี๋ยวเราไปเตรียมเชือกก่อน นี่ครับเชือกเราเชือกสายพานครับ แต่ว่าเชือกเชือกนี่ไปใส่ซะก่อน นี่ว่าวซุ่มที่ห้าครับ หมดจอครับซุ่มนี่ เดี๋ยวเอาเชือกก่อนครับ ครับผมเราได้เชือกเสร็จเรียบร้อยครับจะเอาว่าวจุฬาจุฬาตัวเก่าเราไปปล่อยสืบๆเบิ่งก่อนครับ เป็นจั่งใดสิจวดบ่แต่ว่าบ่น่าพลาดครับคันลมจั่งซี้เอาว่าวจุฬาไปออเดิร์ฟซะก่อนเราที่จริงลมนี่มาแต่เมื่อคืนแหละครับ เมื่อคืนนี่ลมเบิดคืนครับว่าวจุฬาตัวเก่าเรานี่ล่ะไปลองปล่อยเบิ่งสิเป็นจั่งใดเราก็บ่บอกหลายใหญ่ห่างครับ เตรียมตัวจวดกันเลย ครับผมกำลังย้ายเชือกไปครับ เดี๋ยวเชือกของ เขาเขียวครับ เขากำลังจะออกรวงครับ กลางเดือนตุลาคม พื้นที่อื่นทางอื่นเป็นจั่งใดครับ คืออยู่บ่ทางอำเภอนาตาลนี่มาแล้วครับลมแต่ว่าลมก็ยังบ่ทันต่อเนื่องปานใดสังเกตเบิ่งปลายเขาครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ลมวีวีเบิดคืนครับฤดูฝนก็ใกล้เบิดแล้วครับ อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับนี่ย้ายเชือกไว้ครับว่าวจุฬาเฮามาลองเชิงเบิ่ง ไปเฮาไปเตรียมตัวโยนกันเลยครับ โยนอยู่หน้าเฮานี่แหละเดี๋ยวมันสิถืกเขาเพิ่นครับ ครับผม เตรียมตัวครับ เดี๋ยวรอจังหวะลมครับ รอจังหวะลมแล้วเฮาโยนเลย ให้ลมมาบุบ ใหญ่จักหน่อยครับจังสิส่งขึ้น ลมวีวีครับ เขากำลังเขียว กำลังออกรวงครับ นี่เขาดอ เขาดอเพิ่นก็ กำลังก้มครับ นี่หน้าเฮาในหลังบ้านครับ จวดก่อนหมู่เลย แบบ บ่รอช้าครับ ไปบ่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แต่ว่าเซินครับ เบิ่งทรงลมบ่ค่อยต่อเนื่องปานใดครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงสายๆนะครับ ช่วงใกล้สิเที่ยง แต่ว่าขึ้นไปแล้วครับ หลอดลมครับ เพราะว่าใส่เชือกบ่ยาวเด้นี่ ช่วงยามเว้นลมก็จะอยู่ล่างแน่ครับ ลมบนบ่ปานใดแต่ว่าก็ใส่เชือกบ่ยาวครับ พื้นที่รับลมแรกครับ ทางอำเภอนาตาลบ้านผม โอ้ ขึ้นไปก็จาบคือเก่าครับ สายจวดลมตรงทิศนะครับเนี่ย เดี๋ยวสิว่าตัว นี่ครับ ป่าเขายังเขียวครับ โอ้ ขึ้นไปก็เท่คือเก่าครับว่าวจุฬาเฮา เดี๋ยวสิเฮ็ดว่าวอีกุดเพิ่มอีกจักตัวอยู่ครับ ขนาดจักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซน แต่ว่าว่าวจุฬาตัวใหม่เฮายังบ่ทันเทสครับ เทสช่วงนี้บ่ทันได้มันสิตกใส่ป่าเขาเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ครับ เอาตัวที่มันขึ้นแน่ๆมา หล่อนลมครับ ผมจะปล่อยให้ลมลงเอง เบิ่งครับ เบิ่งว่ามันสิอยู่ได้เฮิงบ่ แซวเล่นลมครับ โอ้ ขึ้นไปงามครับว่าวจุฬา เดี๋ยวไปเบิ่งมุมมองข้างหน้าครับ ครับผม ทางอื่นเป็นไงครับ ทางอื่นมีลมบ่ เอ๊ะ กล่องคือมั่วแท้วะ บ่มีเงินซื้อกล่องใหม่ครับ สายจวดคนจน โทรศัพท์กับเครื่องเก่าแล้วครับ ถ่ายมาสองปีละ ลมครับ ลมวีวีครับ ลมบ่ลม เสียงเขากล้องก็น่าจะรู้ครับ เสียงลมเขากล้อง แถวนี้จวดก้อนหมู่ก้อนพวกเลยผม จะไปเบิ่งมุมมองหน้าครับ ทางอื่นเป็นจั่งใด บอกกล่าวกันได้ครับ เด็กจวดอยู่บ่ มีลมบ่ ทางนี้ลมต่อเนื่องดีขนาดเลย เริ่มต่อเนื่องแล้วครับ จะไปเบิ่งข้างหน้าเฮา นี่ครับ โอ้ยต้นไม้น้อยๆนะครับ หลังเฮือนครับ นี่หม่องป่าไผ่หม่องเก่าเฮา อู้จูบครับ จูบ จูบแฮงขนาด นะครับ โอ้ย จูบแฮงขนาดเลย อุ้ย แม่เจ้า พูดนะ ดึงขนาดครับ โอ้ย ขึ้นสั้น ขึ้นสั้นแล้วก็จะฮ้อนลงครับ เดี๋ยวเจอลมก็จะซัดขึ้นไหม ธรรมชาติของว่าวครับ เดี๋ยวสิหาจังหวะดันสอดแจ้งลองเบิ่ง บ่รู้ว่ามื้อแลงนี่สะ สิสามารถบ่ คันมีลมวีวีก็สิลองดันสอดแจ้งลองเบิ่งครับ แล้วก็สิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง คันสอดแจ้งนี่นี่ แต่ว่าคันลมคืออย่างเมื่อคืนนี่ผมว่าได้ครับ ได้การเลย ลมวีวีครับ โอ้ ขึ้นไปก็สวยงามครับ จุฬาโตเก่าเฮา เดี๋ยวอีกจัก มื้ออื่นนี่ เบิ่งพยากรณ์ลมนี่ ช่วงประมาณสิบโมงนี่ลมน่าจะแฮงครับ มื้ออื่น มื้ออื่นวันพฤหัส มื้อนี้นี่วันพุธ เฮ้ย บ่แม่น มื้อนี้วันอังคารนี่หว่า มื้อนี้วันอังคารครับ บ่แม่นวันพุธ แม่นบ่ จำมื้อจำเว็นผิด มื้อนี้วันที่สิบ วันอังคารที่สิบครับ สิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย คลิปเปิดหัวครับ หัวลมแรกออกแล้วครับ แต่ว่าก็สิถิ่มช่วงไปอยู่ครับ เพราะว่าฝนมันก็ยังบ่ทันเบิดคัก แต่ว่าเฮาบ่ย้านครับ เพราะว่าติดผ้าลมครับ แต่ โอ้ย ขึ้นสั้นซื่อหัว เจิดลงได้บัดนี้นี่ ว่าแต่อยู่หัวสักกะพอ คันหัวสักพับลง ลมตีหลังลงโลดเลยนี่ เบิ่งครับ โอ้ย ขึ้นสั้นเป็นตาหน่าย สังเกตเบิ่งเชือกครับ สั้นบ่สั้นเบิ่งเอา นี่ละ เจิดลงย้านแต่ลมตีหลังนี่ละ หม่องมัน โอเคครับ สวัสดีครับ